อ่าสวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานตัวชี้วัดควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่เคลื่อนที่และใช้อุปกรณ์ประกอบอย่างมีทิศทางนะครับพวงเล็บพ สามจุดหนึ่ง ป สามทับหนึ่งนะครับโอเค ต่อไปนะครับ ผังสาระการเรียนรู้นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานนะครับ การควบคุมร่างกายให้เคลื่อนไหวในท่าทางที่ถูกต้องนะครับการควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่การควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นะครับการควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายเมื่อมีอุปกรณ์ประกอบนะครับประโยชน์ของการควบคุมการเคลื่อนไหวอย่างถูกต้องนะครับ โอเคต่อไปนะครับ หนึ่ง การควบคุมร่างกายเคลื่อนไหวในท่าทางที่ถูกต้องนะครับคนเรามีการเคลื่อนไหวเช่นการนอนคลานนั่งยืนเดินวิ่งกระโดดนะครับนับตั้งแต่เป็นทารกจนเจริญเติบโตเป็นเด็กผู้ใหญ่และวัยผู้สูงอายุซึ่งการเคลื่อนไหวของร่างกายเกิดจากการสั่งงานของสมองที่สั่งให้กล้ามเนื้อและกระดูกส่วนต่างๆทำงานนะครับเราจะ มีสมองสั่งงานและกล้ามเนื้อนะครับ โอเคต่อไปนะครับ หนึ่ง การควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่นะครับ เป็นการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายโดยไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง การก้มงอตัวด้านหน้านะครับก้มตัวลงมาใช้มือทั้งสองข้างแตะพื้นนะครับ ดูภาพตัวอย่างนะครับ อ่านี่ภาพตัวอย่างนะครับ ก้มงอตัวด้านหน้านะครับ โอเคต่อไปนะครับ หนึ่งจุดสอง ย่อยืดนะครับยืนตรงย่อเข่าลงจนรู้สึกตึงน่องนะครับแล้วยืดขาเขย่งปลายเท้าขึ้นจนรู้สึกว่าน่องตึงแล้วกลับสู่ท่ายืนตรงนะครับอ่าดูภาพนะครับ หนึ่งจุดสอง ท่าย่อยืดนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือลักษณะของท่าย่อยืดนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ หนึ่งจุดสาม ยืนเขย่งกางแขนนะครับ ยืนกางแขนเขย่งปลายเท้าขึ้น ถ่ายน้ำหนักตัวมาที่ปลายเท้า เสร็จแล้วนะครับ กลับสู่ท่ายืนตรงนะครับ ท่านี้จะยืนกางแขนนะครับ ดูภาพนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ โอเคนะครับ นี่คือภาพตัวอย่างการยืนเขย่งกางแขนนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ หนึ่งจุดสี่ การก้มแตะยืนยืดตัวนะครับ ยืนตรงเท้าชิดกันนะครับ ชูแขนขึ้นเหนือศีรษะ ก้มตัวใช้มือทั้งสองข้างแตะพื้นแล้วกลับสู่ท่ายืนตรงนะครับ อ่า ดูภาพนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ หนึ่งจุดสี่ การยืนบิดตัว ถ้ายืนตรงบิดตัวไปทางซ้าย บิดตัวกลับมาหน้าตรงนะครับ เสร็จแล้วบิดตัวไปทางขวานะครับ แล้วก็บิดตัวกลับมาหันหน้าตรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ในท่าเตรียมนะครับ อ่ะ นี่คือตัวอย่างนะครับ การยืนบิดตัว โอเค ต่อไปนะครับ ข้อสองนะครับ การควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นะครับ อ่า จะแตกต่างกันแล้วนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับ อ่า สองจุดหนึ่ง นะครับ เดินต่อเท้า ยืนกางแขนก้าวเดินต่อเท้าไปข้างหน้านะครับ โดยให้ส้นเท้าของเท้าที่ก้าวนะครับ แตะปลายเท้าของเท้าหลัง เดินต่อเท้าไปเรื่อยๆนะครับ ให้เป็นเส้นตรงนะครับ ก็คล้ายๆกับที่เราเดินต่อเท้านะครับ เดินต่อเท้า เดินเล่น เดินต่อเท้านี่แหละครับ อ่า เดินเป็นเส้นตรง ดูภาพตัวอย่างนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ โอเค ท่าต่อไปนะครับ สองจุดสอง เดินถอยหลังนะครับ ยืนกางแขนเดินถอยหลังนะครับ โดยให้ปลายเท้าที่ก้าวถอยหลังนะครับ แตะส้นเท้าของเท้าที่อยู่ข้างหน้านะครับ เดินต่อเท้าถอยหลังไปเรื่อยๆ ให้เป็นเส้นตรงนะครับ ท่านี้จะคล้ายๆท่าที่แล้วนะครับ เหมือนกันนะครับ เพียงแค่ว่าท่านี้จะเป็นท่าเดินถอยหลังนะครับ อ่า ตัวอย่างนะครับ โอเค ท่าต่อไปนะครับ สองจุดสาม นะครับ กระโดดไปข้างหน้านะครับ อ่า ย่อตัวลงใช้ปลายเท้าถีบพื้น กระโดดไปข้างหน้า และลงสู่พื้นด้วยปลายเท้า พร้อมทั้งย่อเข่านะครับ อ่า เหวี่ยงลำตัวไปด้วยนะครับเหวี่ยงลำตัวเหวี่ยงแขนนะครับอ่าแล้วกระโดดนะครับอ่า ตามภาพนะครับอ่าต่อไปนะครับ สองจุดสี่ กระโดดพับเข่าให้ส้นเท้าแตะกัน ย่อเข่านะครับเหวี่ยงแขนไปข้างหลังกระโดดขึ้นเหยียดแขนไปข้างหน้าเสมอไหล่พร้อมกับพับเข่านะครับพยายามให้ส้นเท้าแตะก้นนะครับเหยียดขาเมื่อเท้าลงสู่พื้นนะครับท่านี้กระโดดพับเข่าให้ส้นเท้าแตะก้นนะครับอ่าตามภาพเลยตัวอย่างนะครับ อ่าต่อมานะครับ สองจุดห้า นะครับ เดินไขว้เท้าไปข้างหน้าและถอยหลังนะครับการเดินไขว้เท้าไปข้างหน้านะครับและเดินถอย หลังให้เป็นลักษณะเส้นตรงนะครับไขว้ไปไขว้มาสลับกันนะครับ อ่ามาดูหัวข้อที่สามนะครับ การควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายเมื่อมีอุปกรณ์นะครับอ่าท่านี้จะรวมทั้งการอยู่กับที่และการเคลื่อนที่นะครับ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบขณะเคลื่อนไหวทั้งการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่และเคลื่อนที่นะครับอ่าต่อมานะครับ สามจุดหนึ่ง การขว้างลูกบอลเข้าประตูนะครับ ให้นักเรียนถือลูกบอลด้วยมือข้างที่ถนัดนะครับเสร็จแล้วยืนตรงจุด ยืนตรงจุดที่เราจะขว้างลูกบอลนะครับซึ่งห่างจากประตูประมาณห้าเมตรเกี่ยวตัวเหวี่ยงแขนไปด้านหลังนะครับแล้วขว้างลูกบอลออกไปโดยแรงให้เข้าประตูนะครับอ่าดูภาพตัวอย่างนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับต่อมานะครับ สามจุดสอง โยนลูกบอลลงตะกร้านะครับใช้สองมือถือลูกบอลไว้โยนลูกบอลออกไปให้ลงตะกร้านะครับที่เพื่อนถือไว้ในลักษณะห่างประมาณสามเมตรนะครับ ก็ประมาณคล้ายๆกับการเล่นแชร์บอลนะครับคล้ายๆกับการเล่นแชร์บอลอ่า ต่อมานะครับ สามจุดสาม นั่งทุ่มลูกบอลกับคู่นะครับอ่าอันนี้ต้องใช้เป็นคู่นะครับ นั่งหันหน้าเข้าหาคู่นะครับใช้เท้ายึดด้านหลังขาของคู่ให้มั่นคงนะครับใช้สองมือถือลูกบอลไว้เหนือศีรษะนะครับทุ่มลูกบอลออกไปให้คู่ซึ่งรับลูกบอล แล้ว ทุ่มคืนแบบเดียวกันสลับไปมานะครับท่านี้ไม่ยากนะครับท่านี้ง่ายๆครับ อ่าดูตัวอย่างนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับ ตามภาพนะครับ โอเคต่อมาครับ สามจุดสี่ ยืนโยนและรับลูกบอลกับคู่นะครับ ยืนเท้าแยกห่างกันประมาณหนึ่งช่วงไหล่นะครับ หันหน้าเข้าหาคู่ระยะห่างประมาณสามก้าวนะครับ คนหนึ่งจับลูกบอลด้วยสองมือไว้บริเวณเอวด้านขวานะครับ อีกคนเตรียมรับลูกบอลบริเวณเอวด้านซ้ายนะครับของตนเอง โยนและรับลูกบอลสลับกันไปมานะครับ คล้ายๆกับ อ่าท่าเมื่อกี้แล้วนะครับ แต่ท่านี้เป็นท่าที่ยืนนะครับ อ่านี่คือ ภาพตัวอย่างนะครับ อ่า สามจุดห้า นะครับ โยนลูกบอลเล็กหรือลูกเทนนิสนี่แหละครับ สลับมือใช้มือของ เอ่ย ขออภัยครับ ใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง จับลูกบอลเล็กหรือลูกเทนนิสครับ โยนลูกบอลเล็กหรือลูกเทนนิสเนี่ยแล้วรับด้วยมืออีกข้างนะครับ สลับกันไปมานะครับ โดยโยนระยะต่ำก่อนนะครับ แล้วจึงโยนให้สูงขึ้นเรื่อยๆครับ อ่า เริ่มจากการโยนต่ำๆก่อนนะครับ ต่ำๆเมื่อนักเรียนนะครับ เมื่อนักเรียนทำจนมันชินแล้วครับ จน จนชำนาญแล้วนะครับ ให้นักเรียนเพิ่มระยะขึ้นนะครับ ให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆ อ่า นี่คือตัวอย่างนะครับ อ่า ต่อมานะครับ สี่ นะครับ ประโยชน์ของการควบคุมการเคลื่อนไหวอย่างถูกต้องนะครับ สี่จุดหนึ่ง เคลื่อนไหวด้วยท่าทางต่างๆ ได้อย่างมั่นคง คล่องแคล่ว ว่องไวนะครับ ต่อไป สี่จุดสอง นะครับ ปฏิบัติกิจกรรมด้วยท่าทางต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ สี่จุดสาม สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างปลอดภัยนะครับ สี่จุดสี่ มีบุคลิกภาพที่ดี รูปร่างสมส่วนนะครับ